วันนี้นำเสนอ พระสมเด็จพิมพ์พระพุทธชินราช หรือพิมพ์ขุนแผน และพระสมเด็จ ฝังลูกปัด ฝังพลอย สมเด็จเก่า สมเด็จฝังลูกปัด เนื้อสีดำ สมเด็จ ด้านหลังเป็นรูปรัชกาลที่ห้า เป็นพระสมเด็จ ยุคแรก สายวัง มีพุทธคุณสูง มากๆครับ สาธุ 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 สาธุ